สวัสดีครับ เรามาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรมวัดผลออนไลน์กันนะครับ ในส่วนของโปรแกรมวัดผลออนไลน์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ในกรณีที่เราติดตั้งใหม่นะครับ ข้อมูลก็จะยังไม่เป็นข้อมูลของโรงเรียนของท่าน คุณครูจะต้องไปที่งานทะเบียนก่อนอันดับแรกนะครับ พอคลิกเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ คุณครูก็ไปที่ข้อมูลโรงเรียนครับ ไปที่ข้อมูลโรงเรียนแล้วก็ทำการแก้ไขข้อมูลต่างๆของโรงเรียนของท่านนะครับ ไปแก้ไขชื่อลงชื่อโปรแกรมชื่อย่อนะครับ ชื่อท่านผู้อำนวยการนะครับ เวลาออกเอกสารตำแหน่งนะครับ รองผู้อำนวยการฝ่ายต่างๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของชื่อโรงเรียนนะครับ สังกัดสำนักงานเขตต่างๆนะครับ กระทรวงที่อยู่นะครับ ข้อมูลชุดนี้คุณครูจะต้องมีการแก้ไขเป็นของคุณครูเองนะครับ ในแต่ละโรงเรียนให้มันถูกต้อง เมื่อตรวจสอบถูกต้องแล้วทำการบันทึกครับ เมื่อเราทำการบันทึกเสร็จเรียบร้อย เราก็ทำการเปลี่ยนโลโก้นะครับ เลือกโลโก้ขึ้นมานะครับ พอเสร็จแล้วก็ทำการส่งข้อมูลนะครับเลือกโลโก้แล้วก็ทำการส่งแก้ไขรูปนะครับ ในกรณีที่เราเปลี่ยนแล้วแต่ว่าโลโก้ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ค่ามันยังไม่ refresh นะครับ อาจจะเป็นการ login เข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ระบบก็จะทำการ refresh อีกครั้งนะครับ โดยปกติแล้วก็จะขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ ส่วนลายเซ็นนะครับ คุณครูจะเป็นลายเซ็นท่านผู้อำนวยการก็ได้นะครับ หรือไม่มีก็ได้นะครับ เราทำการลบออกก่อนนะครับ เมื่อเราลบออกแล้วนะครับ เราก็ทำการเพิ่มเข้ามานะครับนะครับ โดยปกติของคุณครูจะไม่มีลายเซ็นอยู่แล้วนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างในการทดลองนะครับ ระบบมันก็จะขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะครับ เวลาเราไปใส่ในเอกสารต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการตั้งค่าเบื้องต้นข้อมูลโรงเรียนครับ